เอาละครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิด เอ้ยไม่เปิดดิ มาสุ่มเกมครับ ในเว็บ ggkeystore นะครับ ลองสัก 4 กล่องนะครับ ผมเติมไป 50 บาท ได้ 4 กล่อง จัดไป เรียบร้อยครับ ได้คีย์มา จัดไปนะ ไปครับ ไปเปิดกัน อะไรวะ เปิดกันนะ กดถัดไป เกมอะไร มินิกอฟเอ้า อ๋อ มันบอกนี่ใช่ไหมมินิกอฟมันดู เกมที่อะไรวะ มินิกอฟมอนดูตัว M เออ ก็น่าเล่นอยู่ <laughs> โคตรเหี้ยเลย ต่อไป เฮ้ย โอ้โห โฟเบียนแพนเน็ต เกมกระดุยแน่เลยวะ ดูละ เติมกันเลยนะ อ๋อเหี้ยเลย เคยเปิดอยู่ทอเรน ถัดไป ถัดไป ให้ยอมรับ เรียบร้อย ตัว F ตัว F ตัว F What the fuck ไปดูราคาเกมก่อนมา 2 เกมเข้าไปแล้ว มีแต่เกลือ จิบหาย โอ้โห 29 บาท คุ้มแล้วเนี่ย คุ้มอยู่นะ เฮ้ย เอ้า มินิกอฟมันดู กี่บาท เฮ้ย 129 บาท ไอ้เหี้ย โคตรคุ้ม ไอ้สัส เติมไป 50 บาทได้ 129 บาท ไอ้เหี้ย สั่งซื้ออีก ให้ใจ เฮ้ย ทำไมกูได้แต่เกมแบบ คนไม่ค่อยนิยมเล่นกัน โอ้โห 29 บาท ไอ้สัส เกมอะไรวะ โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ โอ้โห ไอ้เหี้ย คนทำมึงยังใช้โปรแกรม Bandit Cam อะไรอยู่เลยเนี่ย ไป กล่องสุดท้าย จัดไป ขอดีๆ โอ้โห เฮ้ย เหี้ย ขอค้นหาก่อน เกมไม่อย่างวะ เอาเป็นว่าผมแจก 2 เกมนี้แล้วกันฮะ เกมอะไรนะ Fiends of Imprisonment เหี้ยเนี่ย กับเกม Slingshot People นะครับ 2 เกมนี้นะครับ บ๊ายบาย